สวัสดีครับ อาร์ ที Sound and Light มหาสารคามอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้พาพี่ๆนานามาชม ตรงที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปยาวๆให้ดูนะครับกับ power ตัวนี้เลยทุกคน <laughs> เอ็น ที เอ็น Power Amplifier นะครับ ประมาณนี้เลยหน้าตา <laughs> สนิมขึ้นเกลอะเลยนะฮะ เห็นไหม ส่วนระบบด้านในนะครับ โอ้โหโห ตัวนี้ขนาดรื้อสายออกแล้วนะทุกคนเนี่ย รื้อสายพยายามตามหานะครับว่าตัวไหนเป็นไฟบวกลบกาวอะไรต่างๆ ตัวไหนเป็นไฟไปเลี้ยงชุดพัดลม ตัวไหนเป็นไปเลี้ยงชุดรีเลย์อะไรต่างๆนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่ใช้สายเป็นสีเดียว นะครับ ก็เลยจะงงๆนิดนึงนะครับนี่ครับ ชุดภาคขยายก็ไม่แน่ใจว่าปกติหรือเปล่าต้องได้ถอดออกนะครับ กว่าจะมาถึงมือผมนะครับ ที่จะโมอัปเกรดอีกนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับต้อง หลักๆเลยต้องถอดชุดโมดูลออกก่อนแหละนะครับ เรื่องสายไม่ว่ากันเดินระบบใหม่มันได้อยู่แล้ว ถ้าโมดูลปกติก็รอดไป นะครับ โมดูลเช็คเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเช็คในเรื่องของชุดจ่ายไฟนะครับ อ่าทั้งสองชุดนี้ปกตินะครับ เรื่องงบประมาณไม่เยอะแน่นอนนะ ก็จะมีก็จะมีในเรื่องของอ่าการเดินระบบสายแล้วก็การทำอ่าตัวเสริมก็คือชุดป้องกันลำโพงเสริมให้ด้านหลังนะครับ อ่าก็จะเดินระบบสายให้มันดีกว่านี้เยอะเลยนะฮะตัวนี้ก็คือพยายาม ตรวจเช็คนะครับ ลูกค้ามาให้เช็คนะครับ จริงๆงานซ่อมงานเช็คแบบนี้ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้รับนะ นะครับ ผมรับเฉพาะงานโมกับงานประกอบนะทุกคน ตัวนี้ก็เอามาโมนะ แต่ผมต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าตัวไหนมันพังตัวไหนมันดี ก็คืองานโม งานโมต่างๆเนี่ย มันจะยากกว่างานประกอบก็คือเราต้องมาตามตรวจเช็คอาการ นะครับ แต่ละแท่นว่าตัวตัวไหนใช้ได้บ้าง ตัวไหนพัง ตัวไหนเสียก็จะได้ปรับแต่งแล้วก็ปรับจูนให้มันเข้ากันที่สุด นะครับ ส่วนงานประกอบก็คือจับวางใหม่ทุกอย่างมันมันจะง่ายกว่ากันนะครับ ตัวนี้งานโมจะยากนิดนึงนะครับไปชมใกล้ๆกัน ก็ทั้งตัดสายทั้งปล่อยสายไว้ประมาณนี้เลยทุกคน หม้อแปลงนะครับ ชุดโมดูลภาคขยาย หม้อแปลงไฟย่อย ป้องกันลำโพงต่างๆนะครับ โอ้โห สุดๆเลยแท่นนี้ทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ภาคขยาย MOSFET นะครับ ตัวนี้จะเป็น MOSFET อ่ะ เดี๋ยวขอรื้อชุดภาคขยายก่อน เดี๋ยวเรามา ตรวจเช็คกันนะครับ ว่าจะปกติหรือเปล่าเนาะสำหรับภาคขยายครับผม นี่เลยครับทุกคนระบบภายใน ตัวนี้คือเดินระบบใหม่นะทุกคน มันก็เลยอาจจะน่าดูหน่อยนะฮะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมัน เขารวบสายโยงสายระโยงระยางไปมั่วเลยนะครับทุกคนระบบป้องกันลำโพงก็อ่าแทบจะไม่ได้รองบูทอะไรต่างๆให้เลยนะครับผมแต่ตัวนี้ทางเรา เก็บงานให้เรียบร้อยเนาะนะครับในเรื่องของ capa นะครับผมของเดิมเขาใส่มาหกลูกแต่ผมวัดในเรื่องของความจุไมโครต่างๆเนี่ยมันต่ำเกินเกินเกณฑ์ไป นะครับก็เลยต้องปลดออก อ่าสองตัวนะครับก็เลยใช้งานตัวที่ไมโครมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ก็เลยใช้สี่ตัวนะครับ ในเรื่องของไดโอดนะครับผมก็ใส่ heatsink อย่างดีให้นะนะครับไดโอดตัวใหม่นะทุกคนนะ เป็นไดโอดห้าสิบแอมป์นะครับอ่าหม้อแปลงยังคงเอกลักษณ์ของเดิมนะครับ capa ของเดิมแค่แก้ไขเดินระบบสายใหม่เนาะป้องกันลำโพงผมใส่ของใหม่ให้นะครับทุกคนข้างละสามสิบแอมป์นะครับ หลังแท่นก็เดินระบบใหม่เนาะนะครับ heatsink ก็ เดินในเรื่องของการขนาน ที อาร์ output ใหม่นะครับ อาร์ อี อาร์ บี ต่างๆเนาะนะครับ ก็ชุดบอร์ดก็ใส่บอร์ดใหม่ให้นะครับของเดิมเป็น MOSFET นะครับ อ่า ตัวนั้นมีปัญหาถ้าซ่อมค่อนข้างที่จะหมดเยอะ นะครับก็เลยเอา ที อาร์ มาใส่ให้เพื่อจะขับสิบสองนิ้วข้างละสองตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านหน้าแท่นนะครับแก้ไขในเรื่องของตรงสวิตช์ตรง volume ต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยทุกคนนะครับ ดูโดยรวมเลยก็คือแก้ไขใหม่หมดทั้งแท่นตามที่ทุกคนได้เห็นเลยพัดลมเป่าหน้าดูดหลัง นะครับแต่ไฟมันค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะไฟมันมีสามชุดนะแต่ไม่รู้ว่าช่างคนเก่าหรือคนที่เปลี่ยนหม้อเนี่ยทำไมเขาใช้ชุดไฟต่ำที่สุด ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะใช้ไฟหกสิบแปดนะ น่าจะแรงดีมากๆนะสำหรับขับสิบสองนิ้วตัวนี้ใช้ไฟ เท่าไหร่เนาะ สี่สิบห้าครับทุกคนเจ็ดแอมป์เองนะครับหม้อใหญ่แต่กระแสน้อย นะครับ มันจะมี สี่สิบห้า ห้าสิบห้าแล้วก็ หกสิบกว่านะครับหกสิบกว่านะถ้าใช้ตัวหกสิบกว่าน่าจะแรงเลย นะครับใช้สี่สิบห้าน่าจะต่ำไปนะครับในเกณฑ์การเร่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมี อ่าแหบๆนิดนึงนะครับพอเร่งไปเยอะๆเนี่ยมันจะออกมาเสียงเต็มที่เลยนะอ่ะไปชมหน้าแท่นกันอีกรอบหนึ่งฮะ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้เนาะเสียบสายแจ็คเข้าหลังแท่นโดยตรงเลย แล้วก็หลังแท่นเนี่ยที่ต่อลำโพงเนี่ยมันเป็นแท็บดำแดงนะทุกคน speakon ไม่มีก็เลยจะได้ต่อ test ทีละข้างให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับส่วน ปลั๊กที่เสียบไฟตอนนี้ก็เป็นเสียบไฟโดยตรงเลยนะครับไฟตรงแล้วนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องให้ชมกันนะฮะ รอ protection ทำงานนะทุกคนนะ อ่าก็จะมี แอล อี ดี โชว์หน้าแท่นให้แล้วนะครับของเดิมไม่มีนะตัวนี้คือแก้ไขเยอะมากๆเลยทุกคนนะครับ เป็นแท่นที่ผมยอมรับเลยว่าแท่นนี้อาการหนักสุดแล้วก็โหดสุดเท่าที่รับโมรับประกอบ power มานะครับก็จะทำให้มันลงตัวที่สุดแหละเท่าที่เราจะทำได้นะครับถ้าเป็นงานโมแบรนด์ตัวเองเนี่ยเราพอรู้นะนะครับว่าเราใช้อะไรประมาณไหนเราก็ แก้ไขในจุดจุดนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างแบรนด์ก็ ก็ต้องตรวจไล่เช็คดูนะครับ เพราะว่าแต่ละแท่นนะครับ อายุการใช้งานต่างๆ มันมันไม่เหมือนกันนะทุกคนบางแท่นเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ก็คืออายุค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าอะไรต่างๆ ก็มีเสื่อมค่าตามอายุการใช้งานของอะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไปเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขออธิบายเพิ่มเติมอะไรมากเนาะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียง channel ที่หนึ่งดูครับ
ที่อายเปิดน้ำแม่ต้องเจ็บปวดหัวใจยามเขาควงอายางกายรู้
นะครับก็เร่งนะครับเสียงเนี่ยไฟมันต่ำเนี่ยมันจะมาในช่วงท้ายๆนะประมาณ หลังเที่ยงเป็นต้นมานะครับ มันก็จะเริ่มแรงแล้ว ถ้าเป็นต้นๆเนี่ยออกจะออกเสียงอ่าเบาๆนิดนึงนะทุกคนเนาะนะครับ
น้ำตาคู ฮักสูสิโอ เอา สิบ่เอาใจไปอ้อมไปเชื่อมความเก่า
แรงมากครับแรงมาก
ให้เขา ลืม ความหักให้ไป อายยังไปเลือกเขาอยู่สิเอาอีหยังไปสู่แนวอายเป็นผู้เลือกทางยางใจ ให้น้องเอาอย่างน้องไปสู่เขา เสียวตกเป็นคนเก่าที่ข้าง
อ่ะ channel นี้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะสลับไปอีก ต่อไปก็จะเป็น channel ที่สองนะครับ อ่ะ channel ที่สองนะทุกคนฟังเสียงนะครับ
กันเนาะนะคะในรอบดึกๆนะคะวันนี้เป็นเกียรติกับทางคณะทีมงานเจ้าภาพ
ครับ ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับทุกคนนะครับ เกณฑ์การเร่งเนี่ยตั้งแต่เที่ยงนาฬิกาจนเป็นต้นไปเนี่ยมันจะออกเต็มที่เนาะนะครับ แต่เกณฑ์หลังเที่ยงเนี่ย ลงมาเนี่ยมันอาจจะ มีเสียง drop ลงเบาลงนะทุกคนนะอ่าลองฟังเสียงเต็มๆดูอีกรอบหนึ่งครับ
สิบ่เอาใจไปอ้อมไปเชื่อมความเก่าให้เขา ลืม
แรงเหมือนกันครับ
ความหักให้ไป อายยังไปเลือกเขาอยู่สิเอาอีหยังไปสู่แนวอายเป็นผู้เลือกทางยางใจ ให้น้องเอาอย่างน้องไปสู่เขา เสียวตกเป็นคนเก่าที่ข้างให้เขา
นะครับ สำหรับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยในเรื่องสายสายสัญญาณหลุดสายลำโพงหลุดจะไม่ค่อยมีปัญหานะทุกคนหลุดได้ปกตินะนะครับสมมุติเราเร่งเสียงไว้เนาะเนี่ย
เจ็บปวดหัวใจ
อ่าประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะนะครับ เวลาปิดเครื่องนะครับ ก็คือจะตัดการทำงานโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ระบบป้องกันจะหนาแน่นเนาะนะครับสำหรับตัวนี้เนาะถ้าใช้ของเดิมเนี่ยจะมีเสียงตุ๊บเสียงตับด้วยนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราใช้ของเดิมส่วน ถ้าเกิดบอร์ดเราหรือชุดภาคขยายเรามีปัญหานะครับไม่ว่า channel ที่หนึ่งหรือ channel ที่สอง นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าของเดิมมันจะช็อตตัดหรือเปล่าเนาะนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเวลามันช็อตเนี่ย ป้องกันลำโพงตัดแน่นอนนะทุกคนเวลาเปิดเครื่องในขณะที่เราเร่ง gain ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะหน่วง protect แล้วก็เสียงดังปกติเหมือนเดิมนะทุกคนรอฟังเสียงครับ หน่วงนานนิดนึงทุกคน อ่าประมาณนี้เลยนะครับ แรงๆครับ นะครับ แต่ในที่ตอน test เนี่ยทำไมถึงไม่ test แรงนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือมันรับในย่านเนื้อเสียงที่มันค่อนข้างที่จะ ตอนเราอัดแรงๆไม่ค่อยได้เดี๋ยวมันจะเสียงแตกเสียงผ้านะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปนั้นมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ กลัวมันจะเสียคลิปไปนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามารับชมต่างๆเนี่ยก็จะ test นะครับคร่าวๆให้ฟังกันเนาะแท่นนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับก็ขออนุญาตปิดเครื่องเนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยไม่มีเสียงตุ๊บเสียงตับเนาะนะครับ งานโมนะครับตอนนี้ก็ เยอะ ทุกคนเยอะ ตัวหนึ่ง ยู ก็โมนะทุกคนนะโมได้นะนะครับเผื่อใครซื้อมาแล้วอยากเอามาโมนะตัวนี้ก็กำลังแก้ไขนะครับก็รอลูกค้าให้คำตอบนะบางทีเนี่ยลูกค้าอยากได้กล่องที่มันสูงขึ้นเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ ยัดอะไรได้เยอะเพราะว่ากล่องหนึ่ง ยู เนี่ยมันยัดอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเนาะเท่าที่ผม test มานะทุกคน เขาบอกว่าสามร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองใช่ไหมนะครับผม test ได้แค่ สามสิบห้าวัตต์นะครับต่อข้างนะ ตัวนี้มันจะเป็นไฟไฟเดี่ยวนะไฟเดี่ยวก็คือไฟบวกลบนะครับ ไม่ใช่บวกลบเก่านะครับส่วนชุดพวกนี้ก็ลูกค้าส่งมาครับก็รื้อนะครับอะไรของเดิมออกแล้วก็วัดค่า C ทุกทุกรุ่นทุกตัวนะครับ วัดค่า C ทุกรุ่นทุกตัวเพราะว่าเคยประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีปัญหานะครับเสียงจีเสียงฮัมต่างๆมันอยู่ที่คาปาก็มีนะทุกคนนะ ก็จะพยายามตรวจเช็คให้ทุกคนเลย นะครับแล้วก็จะมีในโซนของหน้าร้านนะครับที่ทั้งแพ็คทั้งเตรียมจัดส่งทั้งรอให้ลูกค้ามารับเครื่องเองนะครับคลิปต่างๆนะครับ อ่ายังไม่ได้ทำคลิปก็มีทำคลิปแล้วก็มีนะครับยังไม่มีเวลาตัดต่อลงก็มีนะทุกคนนะเยอะมากเลยนะเห็นไหม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชม อ่าตรงหน้าร้านกันนะครับนี่นะครับ หม้อแปลงก็คือขุมพลังขุมกำลังที่เราจะใช้ในการประกอบงานโมต่างๆนะครับก็เตรียมมาหมดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ สำหรับลูกค้าที่งบเยอะเนี่ยกำลังวัตต์มันก็จะเพิ่มก็คือหัวใจหลักก็คือชุดพวกนี้เลยนะส่วนมากที่ลูกค้าสั่งมาก็จะเป็นในเรื่องของคัสดีนะเราก็เลยต้องใช้ไฟค่อนข้างที่จะสูงเดี๋ยวผมจะพาไปชมหม้อแปลงคร่าวๆกันว่าไฟเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับทุกคนก็ลองเอาไปบิด rectify ดูนะครับว่าได้ประมาณไหน นะครับ มีเยอะเลยหม้อแปลงตอนนี้ นะครับ ก็จะมีอะไหล่บางตัวที่ยังรอลูกค้าอนุมัติอยู่นะครับผม ตัวใหญ่เราก็มีนะครับตัวใหญ่เราก็มีเราก็ต้องรอเคลียร์งาน แท่นเล็กของลูกค้าออกให้หมดก่อนแล้วก็จะขึ้นงานแท่นใหญ่ นะครับถ้าเราประกอบแท่นใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นงานแท่นเล็กเนี่ยก็คือ ในเรื่องของระยะเวลาต่างๆมันจะรอนานมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นหน้าโลนะหน้า แอล โอ นะนะครับผมเป็นหน้าวัดโวลต์นะครับ ส่วนใครที่รอในโลโก้ของ อาร์ ที Sound นะครับตอนนี้สั่งผลิตเรียบร้อยแล้วนะนะครับใครสั่งรุ่นใหญ่รุ่นท็อปก็จะมีโลโก้ของ อาร์ ที Sound ประดับให้เลยนะครับผม แล้วก็เวลาดูแลหลังการขายเนี่ยในเรื่องของโลโก้ต่างๆก็เราก็จะรับดูแลนะ นะครับส่วนใครที่งานโมงานประกอบต่างๆเราก็รับดูแลหลังการขายเหมือนเดิมทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะนะครับ ส่วนงานจัดส่งครับก็ ก็จะแพ็คนะครับประมาณนี้เลยทุกคนแพ็คหนาแน่นนะครับ แพ็คฟรีนะทุกคนแพ็คฟรีกล่องฟรีนะนะครับดูในเรื่องของการแพ็คต่างๆฟรีหมดนะครับคิดแค่ค่าจัดส่งเท่านั้นเองนะครับ ค่าแพ็คค่าเทปอะไรต่างๆผมไม่เคยได้คิดเลยนะครับค่า bubble ค่าอะไรที่ยัดเข้าไปด้านในเนี่ยเราไม่คิดนะสำหรับทางร้านนะทุกคนนะ ก็จะรอจัดส่งนะครับตัวหนึ่งยูก็จัดส่งไปแล้วนะครับคลิปบางคลิปอัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วแหละตัดต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับยังไม่ได้ลงแต่ลืมนะครับลืมว่านึกว่าลงแล้ว นะครับก็ดันไปเผลอไปลบคลิปออกเรียบร้อยเลยทุกคนไม่ได้ชมคลิปเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับงานโมงานประกอบต่างๆเนาะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจในเรื่องของงานโมนะครับในเรื่องของงานประกอบนะครับหรือแก้ไขระบบนะครับอยากให้ power ของท่านนะครับ ทนอึดแรงนะครับก็สอบถามทางร้านก่อนได้เนาะนะครับแต่สำหรับงานซ่อมทางร้านก็ขอนะครับย้ำอีกเหมือนเดิมนะครับว่าทางร้านไม่ได้รับซ่อมนะครับแต่ถ้าสั่งจากทางร้านเราไปนะครับเรารับดูแลหลังการขายตลอด ส่งมาซ่อมกับทางร้านก็ได้นะทุกคนนะ ใครสนใจยังไงก็โทรสอบถามนะครับสายตรงได้เลยเบอร์ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สามครับ ย้ำอีกทีนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม สาม ห้า สาม ครับ ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Facebook ต่างๆก็อยู่ใต้คลิปนะครับกดเพิ่มเติมดูรายละเอียดได้เลยเด้อนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ power ตัวนี้เนาะ เอ็น ที เอ็น นะครับยาวมากเลยโต๊ะมาเยอะเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นไปได้ก็กดไลค์กดแชร์ แบ่งปันให้สมาชิกท่านอื่นได้รับชมด้วยเนาะนะครับคลิปนี้อาร์ทีซาวขอลาไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวมีคลิปตัวไหนนะครับ เพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ